ครับพี่น้อง ที่อยู่ทางบ้านครับ วันนี้เรา มาติดตามการปลูกมันของระบบคนสร้างมัน นะครับเป็นแปลงของคนสร้างมันนะครับ วิธีการใช้ ฮอร์โมนนะครับพี่น้อง นะครับในมัน2เดือนเราฉีดมาแล้วที่เห็นนะครับประมาณ2เดือนฉีดมา2ครั้ง นะครับฉีดมา2ครั้ง นะทีนี้วิธีการฉีดนะครับของเรามีสปีดโกนะครับพี่น้องสปีดโก ส่วนผสมในการใช้คือ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับตัวนี้ช่วยเร่ง ต้นเร่งใบเร่งราก นะครับให้เจริญ งอกงามได้เร็วขึ้น นะครับนะ ผสมกับ เซอร์แฟสแตนนะครับ5 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับพี่น้องนะใช้คู่กัน2ตัวนี้ผสมด้วยกันแล้วก็ฉีดเข้าไปในทางใบนะครับเป็นฮอร์โมนทางใบนะครับนะใน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราฉีดแล้วนะฮะ2ครั้งนะการฉีดครั้งแรกพี่น้องข้อสังเกตนะครับขอให้มันแตกพุ่มก่อนนะขอให้ใบมันแตกพุ่มก่อนนะครับจะเห็นใบว่าถ้าใบเนี่ยถ้ามันแตกพุ่มแล้วมีใบเข้มๆเนี่ย คือการปรุงอาหารมันจะได้ดี นะครับถ้ามันยอดอ่อนๆนะยอดอ่อนอย่างเงี้ย ยังไม่สมบูรณ์นะครับการปรุงอาหารยังไม่ 100% เต็มนะครับให้มันใบสีเขียวเข้มๆนิดนึงถ้าพี่น้องเห็นใบเขียวพุ่มแตกพุ่มปุ๊บพี่น้องฉีดเลยนะครั้งแรกนะครับหลังจากนั้นก็ประมาณ อีก15วันหรือ20วันนะครับนิดหน่อยได้นะครับไม่เป็นไรนะครับพี่น้องฉีดไปอีกนะครับประมาณ 3-4 ครั้ง นะครับ 3-4 ครั้งแล้วก็ฉีด นะครับอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะครับพอระดับหนึ่งแล้วเราก็หยุดนะพอต้นมันงามสมบูรณ์แล้วก็หยุด นะฮะ ไม่ต้องไปฉีดต่อนะอ่ะวันนี้วิธีการใช้พี่น้องอย่าลืมนะครับ สปีด โก 20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร ผสมกับเซอร์แฟตแตนนะครับเป็นสารนำพาให้ได้พืชได้กินเร็วขึ้นนะครับ5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับพี่น้องนะอย่าลืม นะตามนี้นะครับถ้าทำตามนี้ ระบบคนสร้างมันนะครับทำแล้วไม่ผิดหวังผมการันตีได้ครับพี่น้องนะครับ โอเคพี่น้องคงเข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจยังไงติดต่อมาที่บริษัทเราเลยนะหรือทางเว็บไซต์ YouTube นะได้เลยโดยตรงนะครับนะเรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาถ้าทำตามระบบคนสร้างมันครับพี่น้องครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ